ความอร่อยที่ไม่คุ้มกับความทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย อริฏฐภิกขุคันธวาทิปุพพะ กล่าวตู่พวกเราด้วย ขุดลากตนเองด้วย ประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วย เพราะตัวเองจับฉวยเอาผิด ในธรรมที่เราแสดงแล้วอย่างไร แม้พวกเธอทั้งหลายก็เข้าใจธรรมที่เราแสดงแล้ว เหมือนอย่างอริฏฐภิกขุนั้นหรือ หามิได้พระเจ้าข้า ธรรมเหล่าใด อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วโดยหลายแง่หลายมุม แก่พวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ว่าเป็นธรรมที่ทำอันตรายแก่ผู้ปฏิบัติ ธรรมเหล่านั้นก็สามารถที่จะทำอันตรายแก่ผู้ปฏิบัติได้จริง กามทั้งหลาย อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วว่า มีรสอร่อยน้อย มีทุกข์มาก มีเรื่องทำให้คับแค้นใจมาก และมีโทษอย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่ควรเปรียบเทียบด้วยท่อนแห่งกระดูก ควรเปรียบเทียบด้วยชิ้นเนื้อ ควรเปรียบเทียบด้วยคบเพลิงหญ้า ควรเปรียบเทียบด้วยหลุมฐานเพลิง ควรเปรียบเทียบด้วยความฝัน ควรเปรียบเทียบด้วยของยืม ควรเปรียบเทียบด้วยผลไม้ ควรเปรียบด้วยเขียงสับเนื้อ ควรเปรียบด้วยหอกและหราว และควรเปรียบด้วยหัวงูดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ถูกแล้วที่พวกเธอทั้งหลายเข้าใจธรรมที่เราแสดงแล้วอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเหล่าใดที่เรากล่าวแล้ว โดยหลายแง่หลายมุม แก่พวกเธอทั้งหลายว่า เป็นธรรมที่ทำอันตรายแก่ผู้ปฏิบัติ ธรรมเหล่านั้นก็สามารถที่จะทำอันตรายแก่ผู้ปฏิบัติได้จริง กามทั้งหลายเรากล่าวแล้วว่า มีรสอร่อยน้อย มีทุกข์มาก มีเรื่องทำให้คับแค้นใจมาก และมีโทษอย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่ควรเปรียบด้วยท่อนแห่งกระดูก ควรเปรียบด้วยชิ้นเนื้อ ควรเปรียบด้วยคบเพลิงหญ้า ควรเปรียบด้วยหลุมฐานเพลิง ควรเปรียบด้วยของในความฝัน ควรเปรียบด้วยของยืม ควรเปรียบด้วยผลไม้ ควรเปรียบด้วยเขียงสับเนื้อ ควรเปรียบด้วยหอกและหราว และควรเปรียบด้วยหัวงูฉะนั้น ก็แต่ว่า อริฏฐภิกขุคันธวาทิพะนั้น เพราะตัวเองถือเอาธรรมที่เราแสดงแล้วผิด จึงกล่าวตู่พวกเราด้วย ขุดลากตนเองด้วย และประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วย ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อความทุกข์ อันไม่ใช่ประโยชน์เกื้อกูล ตลอดกาลนานแก่โมฆบุรุษนั้นแล